สวัสดีครับอยู่กับผมครับภูไทมุก ตอนนี้ผมอยู่ที่ดินแดน ภาคใต้ของจังหวัดมุกดาหารครับและ เพื่อผมจะมาอยู่บางนี้นะครับผมนำพาพี่น้องไปยังสถานที่แห่งหนึ่งนั่นก็คือ ภาคใต้ของจังหวัดมุกดาหารครับอยู่ฝั่งพูนครับฝั่งพูนครับ เป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์อีกหมองหนึง ได้ยินเขาว่าเขาเอ็ดสร้างถนนคอนกรีตนะครับสายไหมไปจนสุดภูละ ทางพุ่นคือติดเขต101ครับพิกัดนะครับพิกัดก็คือ มองนี่มองผมอยู่นี่ครับตำบลบ้านเป้าอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารครับ ซึ่งข้างหน้านั้นก็คือภูเขา เรียกว่าภูเขาผาน้ำ ผู้ผาน้ำย้อยหรือว่าผาน้ำทิพย์นะครับ ซึ่งเป็นเขตของจังหวัด101นะครับถ้าขึ้นไปถึงผู้นั้น แล้วก็ ไปฟังพุ้นนะครับ ก็คือ ใกล้ๆกับ คือกับเจดีย์ผาน้ำย้อยหรือว่าผาน้ำทิพย์นะครับผู้ที่ค่อยเห็นนั่นก็คือผาพะยอมนะครับ เอ็ดเพอจังห้องว่าภาคใต้ของจังหวัดมุกดาหาร ในเมื่อ อำเภอดงหลง ขึ้นชื่อว่าเป็นภาคเหนือของจังหวัดมุกดาหารแล้วนะครับ อำเภอดอนตาลน่าจะเป็นภาคตะวันออกนะครับกับอำเภอเมืองนี่ เพราะฉะนั้นทางพีนะครับหนองสูงใต้ทางพีหนองสูงใต้ก็น่าจะเป็นภาคใต้ของจังหวัดมุกดาหารนะครับ แล้วมุมนั้นนะครับมุมนั้นก็คือเป็นมุม ภาคใต้ของจังหวัดมุกดาหารซึ่งเป็นสถานที่อุดมสมบูรณ์นะครับเป็นป่าเขาที่สมบูรณ์แล้วเฮาเราไปเบิ้งครับ ไปเลยครับผม ข้างหน้าพ้นคือเส้นทางที่เฮาเราไปครับเขาฮ้องว่าห้วยน้ำบ่อ โซนแถวนี้ก็เป็นหน้าของประชาชนนะครับ นี่ เราเห็นว่าภูเขายาวเหยียดเลยครับ พูดทางพูนไกลๆครับก็คือ ผู้เจ้ากอนะครับ บ้านภูอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารนะครับนี่ ทางพูนก็คือภูผาขาวครับที่เราคอยเห็น แล้วเราไปยังมองนี้นะครับเราสังเกตว่ามันรู้สึกว่า มันเริ่มอุดมสมบูรณ์เข้าไปทุกที่แล้วครับไปครับ อย่างไรคุณตาคุณเซอร์ปุ๋ยครับนี่ก็คือการเซอร์ปุ๋ยเข้าครับ เนื่องจากว่าเส้นทางเส้นนี้นะครับมีค่อยได้รถแล่น ได้ก็คือรถของชาวบ้านเป็นรถอีแท็กกับรถจักรยานไอ้มอไซค์นะครับ จักรยานยนต์ เพราะฉะนั้นผมสามารถ อัพมือเดียวได้ครับ โอ้น้ำล้น น้ำล้นทางครับแถวนี้น้ำ สมบูรณ์ขนาด หวังว่ามาคือเรามีได้เนาะ อุ้ยไฟฟ้าครับ โอ้ไฟส่องทางโซลาร์เซลล์ครับนี่ โอ้เจริญเลยนี่ เขาเราเปลี่ยนบ้านอีบ้านหนึ่งนะครับนี่ ติดเขต101ครับ พูดทางคุณผู้จกบ้านแวงครับพูดนะทางหันลม เราไปเส้นทางนี้ครับ หวังว่ามาคือเรามีได้ผมนะครับ โอ้โห เจริญแท้เลย ก็น้องสูงใต้นะครับ ติดน้องสูงใต้ จัดเป็นภาคใต้ของจังหวัดมุกดาหารเลยก็ว่าได้ครับ เส้นทางตรงนี้คือลาดยาง เส้นทางนี้ยังเป็นเส้นทางไปเอาน้ำแซบครับเขาว่าน้ำห้วยน้ำบ่อนี่คือเป็นน้ำที่แซบ นะครับ แล้วเฮาไปนี้ยังเป็น ยังไปยังสำนักสงฆ์ครับมองเทิงหันเป็นสำนักสงฆ์ เฮาเราไปทางนี้ครับ ไปทางนี้คือไปเส้นทางไปเอาน้ำครับ แถวนี้เขาฮ้องว่าห้วยน้ำบ่อครับ ส้มยาวๆไปเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ผมขับรถมือเดียว ขออภัยเด้อ อย่าลอกเลียนแบบนะ ถ้าอยู่เส้นทางลัดนี่คือห้ามขับครับผม
เหาะจะทางลาดยาง
คอนกรีต
มาซื้อทางคอนกรีตที่เฮาก็สร้างใหม่ครับพี่น้อง
อันนี้คือ เส้นทางคอนกรีตตัวนี้ครับ
อู้สวยงามครับสวยงามขนาด
เรา
แล้วก็ได้เสาไฟ
เป็นทาง
เสาไฟโซลาร์เซลล์ครับเหมือนไฟที่ใช้
หน้าประเทศไทยครับ
มีได้ต่อสายมาครับมันเป็นเสาไฟแบบใช้พลังงานแสงอาทิตย์ แล้วเส้นทางนี้ยังเป็นเส้นทางใหม่ครับเป็นเส้นทางคอนกรีตที่เฮาก็สร้างแล้วใหม่ๆเมื่อมีกี่ มีฮอดเดินซ้ำครับเฮาก็เปิดไซนี่
สัตว์ป่ายังหลาย
แล้วความกว้างของเส้นทางนะครับเส้นทางเส้นนี้คือรถโทสามารถสวนทางเดียวได้แบบ สบายๆเลยครับ
ไก่ป่า
สวยงามครับแล้วก็สองข้างทางนี่อย่างงามเลยครับ แล้วบริเวณนี้ครับ
ยังหลาย
ป่ายังอุดมสมบูรณ์แล้วก็ยังบริสุทธิ์ครับสัตว์ป่ายังมีหลายมีว่าละเป็นกระเหาะกระแต
อย่างดี โอ้ได้เลยครับ เลยครับเนี่ย
ไก่ป่า หมูป่านะครับหมูป่าก็ยังมีเด้เพราะว่ามันติดกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับผาน้ำย้อย
ครับเรามาถึงจุดนี้พี่น้อง เราค่อยเห็น
นี่
เดี๋ยวผมรอฟัง โอ้โห ป๊าด โอ้ คือเจริญนะครับ สร้างบ้านอีหมู่บ้านหนึ่งได้เลยนี่ โอ้โห เพิ่งครับ รถบัสรถโทนี่คือจอด สามารถจอดซ้อนเดียวเรียงเดียวได้เลยครับนี่สองคันนี่ ทางพี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ้งก็คือผากิ่วลมครับผมเยอะเบิ้งผากิ่วลม นะครับทางเทิงนะ ทางเทิงพูนครับคือผากิ่วลม ผมมีจักว่ากล้องผมมันซูมบ่นะครับนี่ ทางบนมุนนะ อันนั้นคือผากิ่วลมครับ จากวัดร้อยเอ็ด นั่นแหละ ผมได้ยินเสียงน้ำตก เคยได้ตานะครับ ตาคนหนึ่งเพิ่นบอกว่าน้ำตก ได้น้ำตกอยู่แถวนี้ ผมได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ทางนั้นครับ เดี๋ยวรีบรถเขากัน หาเฮ็ดป่ะ มีพอ นี่น่าจะเป็นสำนักสงฆ์ครับ นี่ต้องหาเบื้องน้ำตกแถวนี้ครับ ไปต่อครับไปต่อจนกว่าเราฮอด มองเอาน้ำ นั่นที่ขอถ่ายรูปสักหน่อยก่อน ไปต่อครับ ไปเบิ่งว่าเส้นทางนี้มันไปสุดมองเรือนะครับ เมื่อกี้นี่สายรายงานมาว่า คนผู้ไทยบ้านผู้ขึ้นไปเอาเอ็ดกออยู่ผู้จกอเต็มคลองโอ้ย เสียดายครับ มีเจ้าก็บอลออกมือนี้ โอ้นี่กำลังตกครับ โอ้ยสวยงามสวยงาม ไปเบิ้งครับว่าเส้นทางคอนกรีต เส้นทางนี้นะมันเราไปสิ้นสุดอยู่ตรงเรือครับ อันนี้คือสวนยาง สวนยางครับ แล้วแถวนี้นี่ ย่ามเขียดตาบนะครับเขียดตาบออดหลายได้แถว ดินยังอุดมสมบูรณ์ครับ ป่าไม้ยังสมบูรณ์ยังเขียวอยู่เลย แล้วก็รถก็มีค่อยแลนครับ รถมีค่อยแลน นั่นหมายถึงว่ามันต้อง ยามคืนมามันต้องเงียบสงบ ว้าวโอ้กระแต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 ไปแล้ว ว้าว สวยครับสวย มองนี่คือมองเอาน้ำครับ เนี่ยมองที่เขาว่า เป็นน้ำที่แซ่บที่สุดของย่านนี้นะครับ โอ้ย ตรงนี้ ปล่อยทิมไหลสะทาด นะครับ มองเขามาเอาน้ำกินครับอันนี้คือน้ำกินนะครับ เป็นน้ำบ่อนะครับน้ำแร่น้ำบ่อ แล้วก็เป็นน้ำที่แซ่บว่าเป็นน้ำที่แซ่บในย่านนี้เลย นะครับเบิ่งว่ามันแห้งทำเลย มอด โอ้น้ำไหลไปสะดวกเลยนี่ นะครับ ทางมากกับสะดวกครับ ทางคอนกรีตจนฮอดเลย ไปต่อครับพี่น้อง ผมจะรู้จักว่าทางไปข้างหน้าผมเนี่ยมันเราไปสิ้นสุดอยู่มองเลยครับ ไปพี่ครับ ภาคใต้ของจังหวัดมุกดาหารครับ สวย เงียบสงบธรรมชาติสุดยอด ผมว่าผมไปไม่ถึงแล้วครับ โอ้ยต้องขออภัยพี่น้อง มือหน้าจะมาไหม ผมว่าผมไปมีฮอดแล้วครับ เพราะว่า เรียบร้อยแล้วยางผม ต้องฟ้าวกลับครับก่อนที่ยางมันระแบกว่านี้ นี่ ยางโหครับ ยางโหยางโห ต้องฟ้าวกลับครับไปมีฮอดมือหน้ายังมาไหม โอ้เสียดายเสียดาย นี่ หากว่าฮอตนี้ครับ แถวนี้ยังได้ยินเสียงเขียดบางชนิดฮ้องนะครับ นี่เจ้าก็เป็นเขียดเถือเนาะแต่ว่ามันสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวมื้อหน้าต้องมาใหม่แน่นอนครับมื้อนี้รถผมไปมีไหวแล้วครับ เอาขอติดไว้ครับขอติดไว้ก่อนเด้อ กดติดตามเพจภูไทมุกเอาไว้ครับเดี๋ยวมื้อหน้ามาใหม่ มื้อนี้ขอกลับก่อนครับรถยางแบะละ ยางแบนครับ สงสัยต้องเปลี่ยนยางแล้วนี่ เอาขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ